เฮียตี๋รีวิว
สวัสดีครับผมนกจัดไป
นี่ตกลงเป็นอิสลามจริงหรือเปล่า
อ่ะอิสลามครับผม
โอ้โห อิสลามใส่เสื้อหลวงพ่อรวยชนะจน
ชนะคน
อยู่ข้างหน้าพวกพี่ๆแล้ววันนี้สาย Ducati มาแล้วเว้ย
อ่า
ไม่ควรพลาด
ไม่ควรพลาดไม่ควรพลาด
ไม่ควรพลาดเราเอารถใหม่
ใหม่เลย
จากศูนย์ Ducati มาเลย
ครับใหม่เลย
นะมาอยู่ตรงนี้แล้ว Ducati Monster เก้าสามเจ็ด SP
ครับ อืม
Special Edition ปี สองพันยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
และ Hypermotard เก้าห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสอง
ยี่สิบสองครับ
ตัว อาร์ วี อี
ครับผม
โอ้โห มาดูคันแรกก่อนดีกว่าฮะ
อ่ะมา
คันนี้เขาเรียกว่าได้ออปชั่นจัดเต็มจากโรงงาน ไม่ใช่ เก้าสามเจ็ด ธรรมดาอีกต่อไป
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โช้คหน้า upside down สีทองนะ กันสะบัดเดิมโรงงาน
อ่า
ปั๊มบน Brembo มือคลัตช์
ครับ
Brembo แบบระบบน้ำมัน พร้อมปั๊มล่าง Brembo ขนาดใหญ่
อืม อ่าแบมโบครับแบมโบ
นะ ท่อนี่ได้เป็นท่อ Termignoni จากศูนย์แท้ๆเลยโช้คหลังได้เป็นโช้ค Öhlins แท้
แท้ครับผม เออลิน
โอ้โห แถมตูดมดมาให้ด้วย
ครับผม
นะ Monster SP Ducati โอ้โห
เอสพี
ถือว่าจัดเต็มมาเลย และที่สำคัญยางหน้าหลังใหม่โซ่สเตอร์ใหม่
ใช่ ใหม่
quick shifter โรงงานมีให้เรียบร้อย
ครับผม
หน้าจอเป็นแบบ Full แอล อี ดี หรือจอสีนั่นเอง
อ่า
นะ โอ้โห เทคโนโลยี ไมล์คันนี้อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย โลเท่านั้น
เนี่ยห้าพันสี่ร้อยโลอ่า
นะอ่า
อ่า
รถถูกล็อกรอบเอาไว้
ใช่ล็อกรอบไว้ไม่ใช่ไม่ให้เบิ้ลครับผม
ไม่ให้เบิ้ล ไม่ให้เบิ้ล ถูกไหม
ก็คือต้องเข้าเกียร์ก่อน
สำคัญที่สุดคันนี้นะ รถใหม่เกือบ เจ็ดแสน บาท
ครับเกือบเจ็ดแสน
รถใหม่เกือบ เจ็ดแสน บาท รถเนี่ยอายุไม่ถึงปีวันนี้เอาไปแค่นี้พอ
ไม่ถึง
สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น
สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน
warranty เหลือถึงปี สองพันยี่สิบหก
ยี่สิบหกอ่ะโอ้โห
เหลืออีกสองปี warranty ศูนย์ Ducati แท้
อ่ะ วันละตีศูนย์ Ducati
นะ เข้าได้เลยทุกสาขาทั่วประเทศไทย
ครับ
เจ็ด สาขาเข้าได้หมด
ครับ
และ Hypermotard เก้าห้าศูนย์ อาร์ วี อี ตัวนี้
อ่า
นะ มาพร้อมรหัส เก้าห้าศูนย์ อาร์ วี อี แตกต่างจากตัวธรรมดายังไง
ครับ
ได้ลายสติ๊กเกอร์แต่งและลายล้อแต่งเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า ครับ
คันนี้ยางหน้าหลังใหม่เช่นเดียวกัน
ใหม่
นะ แล้วมี Quick Shifter จากโรงงานให้ท่านเล่นด้วย
ครับ ใช่
นะ เบาะเป็นเอกลักษณ์พาดไปขึ้นไปบนถังน้ำมัน
อ่า
พร้อมสกรีน หรือเขาเรียกว่าพร้อมแกะโลโก้ Ducati อยู่ในเบาะเลย
อ่า Ducati
โอ้โห
ใช่
ปั๊มบนปั๊มหน้าแบบใหญ่ๆปั๊มล่างของ
ครับ อยู่ๆ
โอ้โห Brembo ด้วย
ไม่โบ
นะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โล ไมล์โคตรน้อย
อ่า
ล็อกล้อเหมือนกัน
ได้ อ่า
ที่ชอบคืออะไรรู้ไหม นี่ท่อคู่ออกตูด
อ่าท่อคู่ออกตูดแล้วคราวนี้
ท่อคู่มาออกตูดเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะแล้วยกระดับไฟท้ายขึ้นมา
ขึ้นมา
นิดนึงมันทั้งโททั้งช่อทั้งไฟท้ายและนี่ ท้ายเดิมนี่ไม่บดบังสายตาด้วย
ไม่บดบังครับผม
นะสภาพแบบนี้ เอาไปแค่นี้พอนะไม่ต้องต่อเฮียตีนะ
อ่า
สามแสนสองหมื่นเก้าพันบอ
สามแสนสองหมื่นเก้าพัน
ลืมกระซิบไปคันนี้วารันตีเหลือถึงปี สองพันยี่สิบห้า เดือนแปด สนใจติดต่อได้ที่
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
ไม่ต้องไปหารถใหม่จากที่ไหนแล้วเฮียตีจัดให้เรียบร้อยแล้วเชิญมาดูได้เลยสวัสดีครับ
ครับ อืม